สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราพามาชมรถกระบะหล่อๆนะคะ Ford Ranger ค่ะ รถกระบะมือสองปี ศูนย์เจ็ด Open Cab นะคะ รุ่นนี้แคปเปิดได้แล้วนะคะทุกท่าน ทรงสวยค่ะ พร้อมซิ่งเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ เครื่องเกียร์ดีไม่มีไอนะคะ เดิมๆค่ะ มีกล่องพ่วงดันราง วิ่งงานได้สบายค่ะ จัดทรงมาหล่อๆแม็กพร้อมยางใหม่ทั้งชุดเลยนะคะ สวยไฟตาใส สีสันดูดี ติดฟิล์มกรองแสงมาเรียบร้อยค่ะ ดูแม็กนะคะทุกท่านเป็นแม็กใหม่นะคะ เพิ่งลงใหม่เลยค่ะ รถคันนี้สภาพดีไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ เล่มเอกสารเรือนไม้ เรือนไม้ขึ้นครบนะคะ เล่มเอกสารก็มีครบเหมือนกันค่ะ พร้อมโอนได้เลยนะคะ ราคาคันนี้นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถอยู่แถว สนามบินสุวรรณภูมินะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ ท่านติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ